ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทาน เช่นนั้นนั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้ว มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทาน เช่นนั้น นั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สารีบุตร บางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยมีความหวังผล ให้ทาน โดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยมุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยคิดว่า เราตายไป จากได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดา เหล่าจาตุมหาราชิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือ มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป จากได้เสวยผลของทานนี้ แต่เขาให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี เขาจึงให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือ มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป อยากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี แต่ให้ทาน ด้วยคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควร ทำให้เสียประเพณี เขาให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดา เหล่ายามา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือ มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป อยากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควร ทำให้เสียประเพณี แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เราหุงหากิน สมณะ หรือพราหมณ์เหล่านี้ ไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทาน แก่สมณะ หรือพราหมณ์ ผู้ไม่หุงหา ไม่สมควร เขาให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าดุสิต เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป จากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า เราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทาน แก่สมณะ หรือพราหมณ์ ผู้หุงหากินไม่ได้ ไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เราจักเป็นผู้จำแนก แจกทาน เหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อน คือ อัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสาฤาษี ยมัคทคิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภาละทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี และพคุฤาษี บูชามหายัน เขาให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดา เหล่านิมมานรดี เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือ มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป อยากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า เราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทาน แก่สมณะ หรือพราหมณ์ ผู้หุงหากินไม่ได้ ไม่สมควร ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า เราจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คือ อัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสาฤาษี ยมัคทคิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภาลทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี ภคุฤาษี ฤาษีต่างๆ แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส เขาให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทาน นั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดา เหล่าปรนิมมิตสวัตตี เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทาน โดยไม่มีความหวังผล ให้ทาน โดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทาน โดยไม่มุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทาน โดยไม่คิดว่า เราตายไป อยากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า การให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เคยให้ เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า เราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทาน แก่สมณะ หรือพราหมณ์ ผู้หุงหากินไม่ได้ ไม่สมควร ไม่ได้ให้ทาน ด้วยคิดว่า เราจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสาฤาษี ยมัคทคิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภาละทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี ภคุฤาษี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้ จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจ และโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เขาให้ทาน คือ ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะ หรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือ ไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตรนี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทานเช่นนั้น ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก และเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่นนั้น ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก